จังหวัดลพบุรีร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสำรวจนับประชากรลิงในเขตเมืองเก่าลพบุรี เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ทีมสำรวจนับจำนวนประชากรลิงนำโดยนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำโดยนายสุทธิพงษ์แก้มทับทิมผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่าสาขาสระบุรี นายจรูญชูเกียรติวัฒนาปศุสัตว์จังหวัดลพบุรีและทีมอาสาสมัครภาคประชาชนรวม สามสิบห้า คน ออกสำรวจในเขตเมืองลพบุรีจำนวนสี่โซนคือโซนพระปรางสามยอดโซนสะมโนรา และหน้าร้านชโยวานิช และศาลพระการ แต่ละโซนนั้นแบ่งออกเป็นเจ็ดสุด โดยจัดทีมนับแต่ละโซนออกเป็นเจ็ดทีมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเจ้าหน้าที่สนับสนุนจากเทศบาลเมืองลพบุรีและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลพบุรีและจิตอาสาร่วมสังเกตการณ์วิธีการนับจะมีผู้นับทำหน้าที่นับลิงด้วยสายตาและผู้จดบันทึกทำหน้าที่จดบันทึกตามจำนวนที่ผู้นับขานโดยแบ่งประเภทลิงเป็นเพศผู้เพศเมีย ไม่ทราบเพศโตเต็มวัยวัยรุ่นและลิงเกาะอกลิงที่อยู่ตามตึกจะใช้วิธีการโรยอาหารเช่นข้าวโพด เพื่อให้ลิงลงมาด้านล่างเพื่อง่ายต่อการสำรวจนับ ส่วนการนับในจุดพระปรางสามยอดและศาลพระกานั้น จะนับจำนวนขณะที่ลิงออกมานั่งอยู่ตามธรรมชาติตามจุดต่างๆทั้งนี้จะมีการนับซ้ำในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกครั้งและจะนำจำนวนตัวเลขลิงที่ได้มาหาค่าเฉลี่ยเพื่อให้ได้จำนวนลิงในการสำรวจนับในครั้งนี้ ทั้งนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีการนับจำนวนลิงอย่างต่อเนื่องโดยมีการนับลูกลิงเกิดใหม่ทุกเดือนเพื่อให้ทราบจำนวนและการเกิดของลูกลิงเป็นการตรวจสอบคุณภาพการทำหมันลิงและมีการนับจำนวนประชากรลิงทุกปีเพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนควบคุมจำนวนประชากรลิงต่อไปนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีรุ่งนภาบัวรอยผู้สื่อข่าวพิเศษลพบุรีโพสต์ทีวีถ่ายภาพนพรัตน์ทองแก้วรักภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน